สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูต่อ Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับของภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา พ.ศ. 2563 เป็นยังไง ไปดูจุดประสงค์กันนะครับ ไปกันเลย
จุดประสงค์นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ข้อ 2 รู้ถึงผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ข้อ 3 รู้ถึงลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุได้นั่นเอง แรงหมายถึงกำลังหรืออำนาจที่กระทำต่อวัตถุหรือสิ่งต่างๆ มีผลทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ หยุดนิ่ง เปลี่ยนตำแหน่ง และทิศทางไปนั่นเองนะครับ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวนักเรียนดูนะ ว่ามีแรงกระทำต่อวัตถุไหม อย่างเช่น ในรูปเลย มีเด็กสองคน หนึ่งคนเสื้อเขียวกำลังผลัก อีกคนเสื้อชมพูกำลังดึงนะครับ มีแอปเปิลหล่นใส่หัวชายที่นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแรงนะครับ แรงมีหลายประเภท จะเป็นยังไงไปดูกัน แรงนะครับแบ่งออกได้ 3 ประเภทก็คือ 1 แรงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แรงที่ได้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติล้วนๆ เช่น แรงลม แรงน้ำ แรงดึงดูดของโลก แรงแม่เหล็ก เป็นต้น ครูต่อขอยกตัวอย่างแรงน้ำนะครับ เพราะแรงน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดเลย แรงน้ำเป็นแรงที่ได้จากธรรมชาติ มนุษย์เรานะครับ รู้จักการใช้ประโยชน์จากแรงน้ำก็คือเขื่อนนั่นเอง โดยที่น้ำจำนวนมหาศาลจะไหลเข้าเครื่องปั่นไฟของเขื่อนนะครับ ผลิตมาเป็นกระแสไฟฟ้าให้พวกเราใช้ ต่อมาก็คือแรงลมนะครับ แรงลมก็อยู่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลย ลมนี้นะครับ เป็นแรงที่อยู่ในธรรมชาติ มีอยู่มากมาย ไม่มีหมดนะครับ มนุษย์ก็เลือกที่จะใช้ประโยชน์จากแรงลมในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยให้ลมเนี่ยพัดผ่านใบพัดของกังหันลมนั่นเอง ใบพัดก็จะเริ่มหมุน ทำให้มอเตอร์ทำงาน 2 แรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น นักฟุตบอลกำลังเตะฟุตบอล ถ้าไม่มีใครมาทำอะไรฟุตบอลเลย ลูกฟุตบอลก็จะไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ นักเรียนเห็นช้างไหม ช้างในภาพเนี่ยเขากำลังลากซุงอยู่ นี่แหละก็คือแรงที่เกิดจากการกระทำของสัตว์ แรงชนิดถัดมาก็คือแรงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น รถยนต์ หรือเรือยอชต์ นักเรียนเห็นได้ไหมครับว่า มนุษย์ของเรานะครับ มีแรงมากระทำในชีวิตประจำวันเรามากมายเลย เช่น การเตะฟุตบอล ผลไม้หล่นจากต้นไม้ หรือแม้กระทั่งการผลักสิ่งของต่างๆ หรือการลากสิ่งของต่างๆด้วยนะครับ คราวนี้มาสู่ช่วงกิจกรรมที่ 1 ชื่อ ดึงหรือผลัก โดยครูต่อจะมีรูปให้นักเรียน2รูปนะครับ และให้นักเรียนแยกความแตกต่างระหว่าง2แรง ว่าจะเป็นแรงดึงหรือแรงผลัก ไปดูรูปแรกกัน ภาพแรกเด็กหนึ่งคนกำลังทำอะไรกับกล่องอยู่ครับ ให้เป็นภาพกอไก่นะ ภาพที่2โอ้โห คนนี้ออกแรงน่าจะเยอะหน่อย ให้เป็นภาพขอไข่นะครับ และครูต่อจะให้นักเรียนมาดูความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้กัน สังเกตได้ว่าเด็กในภาพกอไก่นะครับ เขาออกแรงดันสิ่งของไปด้านหน้าใช่ไหม ภาพขอไข่เด็กเสื้อเขียวกำลังทำอะไรอยู่ ออกแรงเข้าหาตัวเองนะครับ คราวนี้ครูต่อคิดว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ย พอจะรู้แล้วแหละว่า รูปไหนออกแรงดึง หรือรูปไหนออกแรงผลักนั่นเอง เดี๋ยวสักหน่อยเราจะมาเฉลยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเฉลยแล้วนักเรียนของครูต่อถูกกันบ้างไหมเอ่ย จากกิจกรรมที่ 1 ดึงหรือผลัก นักเรียนเห็นไหมว่ารูปทั้งสอง การออกแรงมีทิศทางแตกต่างกันไหมครับ นักเรียนเริ่มสงสัยกันแล้วยังว่าแรงดึงและแรงผลักแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบในสไลด์ต่อไปกันนะครับ แรงดึงหมายถึง เป็นการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา เช่น การเล่นชักเขย่อหรือเด็กๆเคยเล่นรถลากไหมครับ นั่นแหละ นี่ก็คือแรงดึงนั่นเองครับ แรงผลัก เป็นการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา เช่น การผลักหน้าต่างให้เปิดในตอนเช้า หรือการเตะฟุตบอล เข็นรถ หรือการเล่นบาสเกตบอลก็ได้นะครับ มาถึงช่วงเกร็ดความรู้ การใช้แรงผลักสิ่งที่นิ่งอยู่กับที่กับสิ่งที่กำลังเคลื่อนที่นักเรียนรู้ไหมว่ามันมีความแตกต่างกัน อย่างเช่น เมื่อถ้าเราเตะลูกฟุตบอลที่กำลังกลิ้งอยู่ เราจะใช้แรงน้อยกว่าการเตะลูกฟุตบอลที่อยู่กับที่นั่นเองครับ ครับผมตอนนี้เดินทางมาสู่ช่วงแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับ โดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาจากรูปที่ 1 จนถึงรูปที่ 6 นะครับ แล้วเติมเครื่องหมายถูกลงไปหน้าข้อที่เป็นแรงดึง และกากเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อที่เป็นแรงผลักนะครับ ข้อที่1นะครับเป็นแรงดึง โดยเด็กเสื้อขาวนะครับกำลังดึงเด็กชายใส่เสื้อสีเขียวเข้ามาหาตัวเองนะครับ เป็นการใช้แรงดึง รูปที่2นะครับ เราเห็นคนหลายๆคนช่วยกันผลักรถเมล์ไปด้านหน้า ออกแรงไปด้านหน้าแสดงว่าเป็นการผลักนะครับ ข้อที่2 ชายกำลังปีนหน้าผาอยู่ เห็นไหมว่าการปีนหน้าผาเราต้องดึงตัวเรากับหน้าผาไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เราตก ข้อที่4ยิ่งง่ายมากเลยนะครับรถลากเนาะแน่นอนว่าต้องเป็นแรงดึงนะครับ ข้อที่5 ชายกำลังเข็นลูกหินขึ้นไปยันหน้าผานะครับ และรูปที่6 รูปนักฟุตบอลออกแรงเตะฟุตบอล
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องแรงไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนของครูต่อพอสรุปได้หรือยังว่า แรงมีกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยวครูต่อจะพูดให้ฟัง แรงนะครับ อย่างแรกแรงชนิดที่1ก็คือแรงจากธรรมชาตินะครับ เช่น แรงลม แรงน้ำนะครับ อย่างประเภทที่2แรงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์และสัตว์ อย่างเช่นการเตะฟุตบอลหรือช้างลากซุงนั่นเองอย่างที่3นะครับ แรงที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่นอะไรบ้างก็คือ รถยนต์ เรือนั่นเองครับ และนอกจากแรงที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเนี่ยมนุษย์ยังสามารถออกแรงดึงได้ด้วยใช่ไหมและคราวนี้ก็ออกแรงผลักก็คือออกแรงไปด้านหน้านั่นก็คือแรงผลักนั่นเองครับสำหรับวันนี้บทเรียนครูต่อมีแค่นี้ครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน